เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมชายอัดนะฮะ ก็ นะวันนี้จะมา ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ที่ผม ได้บอกไปว่าถ้าร้อยซับแล้วผมจะมาตอบ นะครับ ผมบอกเลยว่าเหตุการณ์เนี้ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูปิดเสียงก่อนใจเย็น อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีว่าไงว่าไงวัยรุ่น อ้าว เหี้ยร้อย sub ร้อย sub แล้ว โอ้ ไม่ not not โอ้ shit ทำตัวไม่ถูกเลยว่ะ โอ้ จริงจังวะเนี่ยจริงจังวะเนี่ยเดี๋ยวออกเลยออกไปดูก่อน โอ้โหแม่งชัดเจนแถมมาอีกหนึ่งคนด้วย ไอ้เชี่ยนี่มันอะไรนี่มันอะไร นั่นแหละ นั่นแหละครับ เพราะว่า โดน โดนเอ่อ น้อง ชวนเพื่อนมาติดตามกันแบบถล่มทลาย นะฮะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย ร้อยแปดซับแล้วนะผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆออกมาแล้วก็ ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะร้อยซับเนี่ยเออ ผมแบบเอ้ย มันนานมันนานเดี๋ยวมันก็ ไอ้นี่ไม่ร้อยซับหรอก พอไลฟ์วันนั้นปุ๊บร้อยซับเลยโอ้โหเย้ โอเคครับเข้าเรื่องกันดีกว่ามา มากับคำถามแรกนะครับผมผม ขอขอเรียกว่าเอ่อ ซุปเปอร์โคนอส นะผมเป็นน้องที่เล่นโคนอสได้เก่งมากนะผม ครับ ทำไมพี่ถึงมาเล่น ยู บี จี ตอนที่ผมคิดจะเล่นนะ ผมต้องเท้าความก่อนว่าผมไม่คิดจะเล่นเลยนะ ยู บี จี นะผมไม่รู้จักเลย เกมอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าวันนั้นน้องผม ชวน ชวนมาเล่นแบบ เล่นไปเล่นมามันหยามผมบอกไม่มีวันชนะผมหรอกพี่ คำนั้นแหละครับผมแบบ ไม่ได้ละ ไม่ได้การมันดูถูกอย่างนี้มันดูถูกกัน นะผม <laughs> ผมก็เลยมาเล่น ยู บี จี แบบจริงจังนะครับผม คำถามต่อมานะครับผม ชอบ หมัดอะไรมากที่สุด หมัดที่ผมชอบเหรอ ผมชอบ เอ่อ เป็น โคนอสกับฮิตแมนนะครับผม เพราะว่าฮิตแมนเนี่ยโกสันตีนนี่ครับต่อยไกล แล้วก็ไม่เบานะ ต่อยไกลแล้วต่อยแรงด้วยนะครับ ส่วนโคนอสเนี่ย คือมันแบบเป็นหมัดกวนตีนอะเออ มี skill focus แบบขัดศัตรูได้แล้วก็หลบเร็วนะครับผม ถึงแม้จะน่าจะไม่เท่ามือต่ำแหละ แต่ว่า มันหลบเร็วนะครับผม ผมชอบมาก แล้วคำถามต่อมานะครับผม ไม่ชอบหมัดอะไร ผมไม่ชอบ เอ่อ วูฟ เพราะว่า วูฟเนี่ย เจอทีไรเนี่ยคือแบบไม่ใช่แบบ เจอแต่สแปมนะคือสแปมมันปกติครับ แต่ว่าการเล่นคือแม่งแบบกวนจัดอะ โคตรกวนอะแล้วก็อีกหมัดหนึ่งที่ผมไม่ชอบคือ มือต่ำนะครับผม เพราะว่า ตอนนั้นเล่นฮิตแมน แม่ง หลบผมยับเลยผมแบบตอบโต้อะไรไม่ได้อะโอเค ก็จบกันไปครับกับ ของน้องซุปเปอร์โคนอสนะครับผม ต่อไปก็เป็นคำถามจากเพื่อนผมนะครับผม Q and A คิดว่า เล่นได้อีกนานแค่ไหน แล้วในอนาคตจะทำเกี่ยวกับอะไรนะครับผม คิดว่าผมเล่นนั่นเล่นได้นานๆนะครับผม ยู บี จี เนี่ย นะผมแบบชอบมาก มันตื่นเต้นดีนะครับผม แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ก็ทำ ยู บี จี เรื่อยๆครับ แล้วก็ อาจจะแวะไปเกมอื่นบ้างอย่างแบบ Toilet Tower Defense อะไรเงี้ยผมก็เล่นนะ เออ ผมชอบแนว Tower Defense นะผม โอเค คำถามต่อมา พี่อยากสู้กับใครมากที่สุด นะผมเขาก็ตอบมาว่าเป็นผมผมจะสู้กับเนี่ยคนเนี้ย นะ ผมอยากสู้กับลุงโป้งแล้วก็ไมเดนนะผม ถึงในไลฟ์ผมจะบอกว่าผมอาจจะสู้ไมเดนไม่ได้นะครับผมแต่ว่าแบบอยากลองไงอยากลองสักครั้งนะผม แล้วก็อันนี้ พี่ชอบหมัดอะไรมากที่สุดก็ตอบไปแล้วนะผมว่าเป็นโคนอสกับ ฮิตแมนนะฮะ ไม่ชอบหมัดอะไร ผมไม่ชอบอย่างที่บอกไปนะผม มือ มือต่ำวูฟอีกหมัดอีกหมัดหนึ่งผมลืมแฮมเมอร์ผมไม่ชอบแฮมเมอร์เนี่ย แม่งแบบเป็นหมัดลูกตุ๊ดอ่ะ <laughs> อันนี้อันนี้ main main ฮิแมนอะไร main แฮมเมอร์อย่าด่าผมนะผมแบบ ผมเกลียดเลยว่ามันไอเนี่ย มันบล็อกมันแบบมันเอาการ์ดเราออกได้อะผมแม่งแบบโคตรกวนตีน อันนี้ไม่ใช่คำถามผม ข้ามนะฮะ พี่มีการอ่านอันนี้พี่มีการอ่านเกมดีไหมครับน่าจะอย่างนี้นะ อ่านเกมเหรอผม อ่านไม่ออกด้วยซ้ำ <laughs> ผมอ่านเกมไม่เป็นด้วยซ้ำผมเดาเอาทั้งนั้นนะผม แล้วก็ถ้าเจอกับน่าจะเป็น เอ่อคุณ โคนอสซูเปอร์ซูเปอร์โคนอสนะผม อีก จะสู้ไหม เฮ้ย ลิ้นจะสู้ไหม ก็ได้หมดครับ ผมไม่ผมไม่ได้ซีเรียสนะ ผมสู้ได้หมด นะผมแต่ว่าจะชนะไหมก็ดูอีกทีนะผมมาครับกับคำถามต่อมา เรียกได้ว่า สะเทือนใจไม่ใช่สะเทือนใจหมายถึงว่าแบบทำให้ผมแบบคิดทั้งคืนเลยนะ เออว่าแบบ พี่มีใครเป็นไอดอลในการทำ YouTube ถ้าเป็นตอนแบบแรกๆเลยนะ ผมมี ผมมีไอดอลเนี่ยเป็น พี่เจมส์สกิททีวีนะครับผม ช่องหน้าตา <laughs> ช่องที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้เออนั่นแหละ แต่ว่า ถ้าเรื่องแบบ ถ้าถ้าทำ YouTube อยากได้เงินเนี่ย ก็ต้องเป็นลุงไนท์นะครับผม เพราะว่า อย่างที่ลุงไนท์เขาได้ให้สัมภาษณ์กับพี่โค้ดโค้ดดี้นะครับผม ผมแบบผมฟังแล้วผมชอบมาก นะ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันง่าย แต่ว่าแบบทำไปทำมามันเหนื่อยมากแบบเหนื่อย มันมีมันต้องมีวินัยนะผมในการทำ YouTube มันไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ แต่ว่าถ้าใครอยากทำ YouTube แบบผมเนี่ย ผมสนับสนุนนะ มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถหารายได้ได้อะถึงแม้มันจะแบบยังไม่ใช่ตอนแรกๆนะผมเราอาจจะท้อหน่อยนะตอนแรกๆแต่ว่าผมเป็นกำลังใจให้นะผม อย่าไปท้อครับผม ท้อได้แต่อย่าถอยนะฮะ มาครับคำถามต่อไปนะผม พี่เจอคนซุปเปอร์โคนอสหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่มั่นใจ แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ตอนแรกที่ผมเจอนะ ผมแบบ เฮ้ยทำไมมันพลิ้วมันเก่งจัง คือตอนแรกผมคิดละสู้ไม่ได้แน่ ขอสองน็อกก็พอ แล้วพอหลังๆมามันแบบ ความตื่นเต้นมันหายไปครับผม แล้วก็ เฮ้ย สู้ได้ เราลองแบบอย่างนี้อย่างนี้ คือ ยู บี จี เนี่ยมันต้องปรับ ปรับเปลี่ยน เอ่อ การเล่นของเราไม่ห้ามซ้ำแบบห้ามซ้ำอะต่อยเดิมๆศัตรูมันจำได้อะไรเงี้ย เออ เราก็จะลำบากเอานะฮะ ส่วนคำถามต่อไป อันนี้ไม่น่าใช่คำถามนะครับผม แล้วผมก็จะข้ามนะ ผมขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้ ผมขออ่านก่อนนะ ตัดไปข้อสองเลย ทำไมพี่เจอคนนี้ แล้วเขาเก่งไหมครับ ในมุมมองของพี่ ผมคิดว่า อันนี้ความคิดผมนะ คือแบบก็เก่ง แต่ว่ายังไม่ขนาดนั้นนะครับผม ผมก็ยังพอแบบถูๆไถๆชนะได้นะครับผม อ่า ก็คำถามเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ อาจจะ รู้ ลึกรู้หน่อยรู้อะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะพูดอาจจะติดขัดหน่อยเพราะว่าผม เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะผมซ้อมดนตรีเพิ่งเสร็จนะฮะ โอเค ก็ ขอขอบคุณผู้ติดตามหนึ่งร้อยซับหนึ่งร้อยแปดซับด้วยนะผม ผมแบบดีใจมาก ผมแบบอวดแบบอวดทั่ว <laughs> นะผมก็ ใครที่อยากทำ YouTube ผมขอพูดอีกรอบนะ ใครที่อยากทำ YouTube เนี่ยก็ ทำเลยครับ อย่าไปเขิน อย่าไปอาย เราทำได้เท่าไหนเราทำนะผม เราอย่าไปสบประมาทตัวเองว่า เอ้ย โหคลิปนี้เราทำไม่ดีเลยว่ะ มันแบบ ยังไม่โอเค เอ้ย มันไม่ได้มีแค่คลิปเดียวครับคุณ มันแบบทำ มันสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะผมก็ ผมเป็นกำลังใจช่วยนะผม ใครที่ฟังผมแล้วอาจจะแบบมีไฟเออทำเลย นะผมเป็น เป็นอะไรที่สนุกนะผมมีคนคุยด้วย เออ มีคน มีคนให้คุย นะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ตามไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับผม ก็ ยู บี จี ล้วน แล้วผมก็ ไม่มีอะไรครับ มาที่ว่าเร็วต้องแพ้ลาเพราะลาไปก่อน สวัสดีครับ ไม่ได้พูดคำนี้นานเลย